เตยครับว่าน้องมันนี่พามาเบิ่งสุดเตยครับว่าทุ่มทุนร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับเพชรสุดเตย
สลับกันอยู่มัน
ใครจะรอดไม่รอดมาดูกันนะครับผม
ใครรู้สึกว่าเล็กไหมรู้สึกว่าใหญ่
สุดเตยไหมนะครับเนาะอันนี้ของผู้หญิงนะครับ ของผู้หญิงอ่าหมุน
ก็แบบว่าเป็นเจ้าหญิงไงมีคนแต่งตัวให้ในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
เลิศเยอะตัวเด้อ
ที่โต๊ะที่เขาจอโต๊ะเห็น
หมุนล่องหมุนเขากันเลย
เว้ย
หมุนเลิศ
ซิปแกซิปแตกไปได้
หาดิบห้าเบิ่งเดียงเดียวคน
วันที่ยี่สิบ
แบบเร็วๆจริงจัง
นะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะ
งามงามงาม
อ๋อใส่วันที่ยี่สิบ
ชืบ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 
บอกว่าใส่ข้อจีบมันก็สิบริตัดกับ
อันนี้ยังนี่คือขึ้นไปเก็บอันบักแอปเปิลนะ
ใส่ข้อจีบนะครับ
จะซื้อน้องขึ้นสโนไว
ก็เด็กๆนะครับผมเด็กๆป้าน้องกระเหรี่ยง
ว้าว
ไหนดูหน่อยน้องกระเหรี่ยงมานี่ป้าสวยสวยสวย
มันใส่มา
ครับพี่น้องอย่าลืมครับ เราจะใส่วันที่ ยี่สิบ นะครับผมอย่าลืมฝากเชียร์ในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับป้าเลิศบ๊ายบายหน่อยเร็ว
เลิศคักบ่พี่น้องเลิศคักบ่จ้าบอสบิ๊กทุ่มทุนขนาด เปลี่ยนชุดเต้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปกติก็เจ้าสิเปลี่ยนปีละเทื่อเนาะอันนี้เปลี่ยนปีละสามเทื่อยังบ่ทันได้มุมปีอยู่ ลงทุนคักลงทุนแน่เนาะนี่แหละสมกับเพิ่นเลิศอยู่ดอก เลิศกว่าผักอีเลิศอีก <laughs> นี่เพิ่นจะเริ่มใส่วันที่ยี่สิบเด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบงานอยู่ชัยภูมิหนองบัวแดงจะเป็นงานแจกข้าวเป็นงานแจกข้าวแบบว่าวงใหญ่เต็มวงเลยเด้จ้ะห้าชั่วโมงพุ่นน่ะผู้ใดอยู่ชัยภูมิอยู่ข้างเคียงชัยภูมิหนองบัวแดง ไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องไปเบิ่งชุดเต้ยใหม่ ชุดเต้ยสีเหลืองพุ่นเด้อย่างงาม เห็นน้องสแตมใส่บ่จ้ะน้องสแตมใส่งามงามอีหลีสาวบึงกาฬเบิ่งแล้วเอาคือสวยแท้สวยกว่าชุดอัน เมื่อกี้นี่อยู่เพราะว่าชุดเมื่อกี้นี่มันอยากหัดหัดแน่เนาะมันอยากรัดรูปแน่หั้นนะมันก็จะเห็นพุงเห็นหยังน้องเนาะเวลาน้องกินข้าวอิ่มกินหยังอิ่มเนาะจ้ะอันนี้สวยอยู่ แต่ว่าก็สวยทุกชุดนั่นล่ะบ่แม่นว่าบ่สวยเด้จ้ะแต่ว่าพูดถึงว่าชุดนี้ก็สิสวยกว่าชุดที่มันหัดพุงหัดท้องน้องรวมๆแล้วก็ดูดีสวย เป็นบอสที่ใจสปอร์ตใจป้ำพี่น้อง บางวงเนาะบางวง จนว่าขาดก็เจ้าก็บ่เปลี่ยนเด้ก็คือว่าแล้วก็เจ้าหั้งอันมีหลายร้อยชีวิตเนาะคันคันวงใหญ่ก็เจ้าก็มีหลายร้อยคนจะเปลี่ยนดูจั่งซี้ก็บ่ได้คือว่าล่ะ เอาเห็นใจบ่พาดพิงถึงไผญ้องวงโตเกียวมิวสิคก็พอ ดีเลิศนะ เปลี่ยนปีละสามเทื่อก็บ่ทันได้อั่นม้มปี รวมรวมก็เลิศค่ะ แม่มักแม่ชอบหั้นล่ะ แม่ก็เลยญ้องเนาะ ปะสิว่าให้แม่นแหล้วมักก็สิว่า อื้อ มักอีหลีนั่นล่ะพี่น้อง อย่าลืมวันที่ยี่สิบ เป็นวงใหญ่ บอสบิ๊กอาจจะมีการขายกลุ่มปิดก็ได้พี่น้องวันที่ยี่สิบเนาะ หนองบัวแดง ชัยภูมิ อาจจะมีกลุ่มปิด เราอาจจะได้เบิ่งอยู่ในกลุ่มปิดเนาะจ้ะ แล้วก็มื้ออื่นอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี สี่สิบสามเด้อจ้ะแม่แม่ ซื้อกันเข้าไปหลายๆให้ร้านแตก สนับสนุนเนาะ เราสนับสนุนพ่อไก่ สนับสนุนลูกๆโตเกียวมิวสิค บ่เว้าหลายยายห่างไปก่อน บางคนก็ด่าสาวบึงกาฬว่าเว้าหลาย <laughs> ก็สาวบึงกาฬก็อยากเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้สาวบึงกาฬเว้านำแหน่ อย่าฮ้ายสาวบึงกาฬหลาย ฮ้ายไปฮ้ายมาสาวบึงกาฬก็เลยสิใจออก ย้าน <laughs> ถูกฮ้ายดู๋หลายก็เบิดกำลังใจเนาะแม่แม่ ผู้ใดให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆจ้า